บรรยากาศหลังเลิกงานออกโอตี 5อีกเช่นเคยครับผม สิ้นสุดแล้วครับสำหรับการทำงานของเดือนที่ 7 ปี 2024 พี่น้องหรือว่าเดือนกรกฎานะครับผม สิ้นสุดแล้วนะครับผม บรรยากาศตี 5ครับผมพี่น้องออกโอเต็มพอดีนะครับผม ครบกำหนดตามที่เขากำหนดให้สำหรับเดือนที่ 7นะครับผมว่าได้โอเท่าใดเท่าใดเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังนะครับ บรรยากาศระหว่างทางครับ มื้อนี้ก็มาเปิดเส้นทางใหม่สู่พี่น้องเบิ่งอีกแล้วครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับกลับมาพ้อกับบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็เป็นคลิปสิ้นสุดการทำงานนะครับผมของเดือนที่ 7 ของปี 2024 นะครับผมพี่น้องหรือว่าเดือนกรกฎานะครับผมส่วนเดือนที่ 7 นี้เฮ็ดงานไปจากมื้อได้โอทีเท่าใดเดี๋ยวฮอดบ้านแล้วผมสิไล่สู่ฟังนะครับผมสิเว้าสู่ฟังนะครับผมว่าวันทำงานกี่วันนะครับผมแล้วก็ได้โอทีไปกี่ชั่วโมงเดี๋ยวมื้อนี้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่านะครับผมนี่บางทีเราพี่น้องนำไร่นำนา นำฮั้วนำสวนบ้านเขานะครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆว่ามันเป็นจั่งใดนะครับผม ตอนตี 5นะครับก็สิมิดๆแหน่จักหน่อยอยู่ดอกนะครับผม มันก็ตื่นแต่เช้าอยู่พ่อใหญ่นี่ก็น่าสิไปเฮ็ดสวนนะครับผมพี่น้องโอ้ยสะออนข้าวเขาครับผมนี่เดี๋ยวมื้ออื่นหรือมื้อใดก่อนผมสิมาถ่ายหน้าข้าวเขาให้เบิ่งนะครับผมน่าจะเป็นมื้ออื่นก็ได้หลังเลิกงานเนาะหลังจากคลิปนี้ออกไปผมน่าจะอัพคลิปทุกมื้อก็ได้นะครับผมพี่น้องก็สิเป็นคลิปง่ายๆนะครับผมเป็นคลิปเปลี่ยนสไตล์ให้ง่ายๆเนี่ยนะครับผมเว้านั่นเว้านี่สู่พี่น้องฟังในคลิป บางคลิปก็อาจจะบ่ถึง10นาทีก็ได้หรือจั่งซี้นะครับผมพี่น้องแต่ว่าก็สิพยายามอัพคลิปให้มันได้ทุกมื้อนะครับผมบัดทีนี้เปลี่ยนใหม่ก่อนนะครับผมพี่น้องโดนๆเราอัพคลิปหนึ่งบางทีมันบ่เปิดการมองเห็นให้เรานะครับผมที่แรกตั้งใจว่าสิอัพอาทิตย์หนึ่ง3คลิปนะครับผมพี่น้องแต่ว่าเหมือนมันจะน้อยน้อยน้อยเกินไปอยู่นะครับผมว่าช่องเรามันยังบ่ใหญ่เที่ยนะครับผมพี่น้องยังเป็นช่องที่แบบว่าเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับผมก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับกดติดตามให้ผมนำแน่เด้อครับผมกดไลค์ให้ผมนำแน่นะครับผมเอาเบิ่งคลิปแล้วก็อยากถามอีหยังบ่ฮู้อิหยังก็คอมเมนต์ถามผมไว้ใต้คลิปเลยครับเอาเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนะครับผมพี่น้องก็สิประมาณนี้ประมาณเก่านะครับผมแต่วันนี้สิพาไปเบิ่งป่าครับผมพี่น้องมันสิมีสะพานปลาในอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันนะครับผมว่ามันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องสะพานปลาในนะครับผมไปโอ้ดีดีดีอากาศดีครับ โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง โอ้ยหายใจเต็มปอดดีขนาดครับผม อากาศร้อนเด้นะเอาอยู่พี่น้องขนาดยามมื้อเช้าจังซี่เนาะเมื่อวานนี้ตีตื่นขึ้นมาครับผมโอ้ยหูเมียขึ้นมาเหี้ยเต็มคอเต็มหลังเบิดขนาดถึงเปิดแอร์เปิดพัดลมใส่ครับผมพี่น้องย่างร้อนเลยแต่ว่านาทุ่งนี่ยังบ่ทันได้ทอกแค่นะครับผมพี่น้องยังบ่ได้ออกห่วงออกนั่นเจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมว่านาเข้าบ้านเขาเป็นจังไดระบบปล่อยน้ำปล่อยในเขาเป็นจังไดนะครับผมแต่ว่าก็ให้เบิ่งคร่าวๆก่อนนี่ครับมองปล่อยน้ำใส่นาบ้านเขาเด้อนี่พี่น้องเด้อ นี่ครับผมจะเปิดตาน้ำใส่อีซี่เลยครับมันก็สิไหลเข้าให้นาเลย เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมว่าเปรียบเทียบให้พี่น้องฟังว่ามันแตกต่างจากบ้านเฮา มากน้อยส่ำใดนะครับผม ถามพูดเลยว่าแตกต่างบ่สำหรับผมว่าก็แตกต่างอยู่นะครับผมโอ้ยว่ะบรรยากาศไหมพี่น้องแต่ว่าช่วง8 โมงนี่8 โมงกว่าๆนี่เลิกงานนี่ รถสิติดเป็นแถวเลยนะครับผมอยู่ถึงสะพานนี่พี่น้อง นะครับผมบ่รู้ว่ามันไปสิ้นสุดอยู่ไสบนสะพานเนี้ยเพราะว่ามันเข้าเมืองอีหยังบ่ผมก็ บ่รู้กันนะครับผมเพราะว่าผมบ่ค่อยได้เดินทางพี่น้องบ่ได้ไปไสนะครับมีแต่ขี่จักรยานห่างๆจังซี่แหละพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมเสบียง ปิ่นโตแล้วก็อันนี้ กระบอกน้ำครับผมนี่ โอ้ย สิละบรรยากาศนะครับผม เรียบง่ายสไตล์บ้านเฮาครับ แต่ว่าคนญี่ปุ่นนี่ออกกำลังกายดีเด้ครับผมพี่น้อง มันจะโอ้ยคือจังเขาบ่หลับบ่นอนนี่แหละประเทศนี่นะครับผมตี 2ตี 3เนี่ย ผมมานั่งกินเครื่องดื่มนั่งเป๊กนั่งแก้น้ำมนต์พระราชาอยู่นะมึงซี่นะ เขายังมาเล่นออกกำลังกายมันยังเล่นเซยจูงหมายังเล่นเซยอยู่ครับผมพี่น้องเอ้าก็ยังงงประเทศนี้มันบ่พากันหลับกันนอนบ่ซะเดียวเนี่ยครับผมแล้วมันเอาเวลาไหนไปพักผ่อนซะเดียวเนี่ยครับคือจังซุมสาโจ้ซุมที่อยู่โรงงานผมเหมือนกันดิบางมื้อเลิกงานกลับบ้านเที่ยงคืนตี 1ตี 2ว่าโดนยังมื้อเช้ามา7 โมง 6 โมง7 โมงมาโรงงานแล้วจังซี่แหมป๊อดเฮ็ดงานเป็นตายอีหลีประเภทคนญี่ปุ่นนะครับผมอีหลีเด้อ อีหลีครับผมหัวหน้าผมเหมือนกันช่วงใดที่ว่างานเสียสิเราสิมาตั้งแต่เด็กเลยบางทีมาให้งานตั้งแต่พี่5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1สิเลิกงานวุ่น5 โมงแลง6 โมงทุ่มนึงเว้ยค่อยกลับบ้านจังซี่แหมโอ้ผมยอมประเภทคนญี่ปุ่นในเฮ็ดงานนี่ครับผม ยอมอีเดี๋ยวผมเซตคลิปเว้าสู่ฟังอยู่เพราะว่ามีคนเคยถามผมอยู่ว่า เว้า เรื่องการทำงานกับคนญี่ปุ่นให้ฟังแน่ว่าเขาให้เกียรติมีมารยาทอีหยังจังใดบ่นะครับผม ปื๊ดปลาพี่น้องผมใช้เบิ่งปลาครับ นี่ครับผมปลาในนั่นเนี่ย นี่ครับผมปลาในปลาคาร์ฟนี่ครับผมมันเป็นปลาลูกผสมพี่น้อง อ๋อดอกคอมเมนต์อยู่บ้านเฮาเด้อ บ่มีโอกาสได้มาลอยยุงสีผมบอกไว้โลด มันต้องถึกบักพริกเข้าคว้าไปแล้วเลยคอมเมนต์บ้านเฮาครับผม ตั้งหลายเลยครับผม เพราะว่าเขาจะมาเอาอาหารให้มันกินอยู่นี่นะหลายพี่น้องสิเป็นทั้งคนญี่ปุ่นแล้วก็คนไทยนี่ ผมก็มักนั่งเอาพวกไอ้ขนมปังอหย่างมาโยนให้มันกินอยู่นี่ครับผมนี่ ย่างหลายเลยพี่น้องเบิ่งครับ ถ้าเป็นอยู่ไทยมันบ่มีโอกาสได้ลอยอยู่จั่งซี้ดอก บอกตรงๆโลดนะครับผมเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่ง หลายแฮงครับผมเนาะ อ๋อเต็มไปหมดเลยครับ แม่นแท้ช่วงยามมื้อแลง ยามมื้อแลงนี่แฮงหลายครับผมพี่น้องยามมื้อแลงนี่ย่างหลายเลยนะครับผมเนี่ย อันนี้จะเป็นตอนเช้าบ่ปานใดครับผมเนี่ย <laughs> บ่ย่างหลายวะ แต่ตอนนี้ก็บ่ไกลจากหอผมละใกล้ใกล้ฮอดหอผมละ ผ่านสวนผักนั่นไปก็ผ่านหอผมละนะครับผมก็บ่ไกลมันก็สะดวกสบายอยู่นะครับผม ทางปั่นไปเฮ็ดการเฮ็ดงานมันก็บ่ได้บืนโนนบืนเขานะครับผมพี่น้อง บางหม้องก็อู้คันได้บืนโนนบืนเขานี่ค่อนข้างที่จะสิลำบากแด่อยู่นะครับผมเอาใจซอยอยู่นะครับผมพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้เรียกนี่ก็ขึ้นมาแด่อยู่นะครับผมโอ้ ใจชื่นแน่อยู่โอ้ บ่มีปลาหมอคางดำบ่ครับผม <laughs> อยู่บ้านของปลาหมอคางดำกำลังระบาด กำลังอาระวังกำลังไอ้ระบาดระบาดว่าซั่น <laughs> บ่แม่นมันสอดมาฮอดญี่ปุ่นแล้วบ่ครับผม บ่แม่นมันขึ้นเครื่องบินมานำคนไทยเราแล้วบ่พี่น้อง แต่ว่าปลาน้อยก็เต้นเต็มดีพุ่นน่ะมีฮอดเต่าเต่าก็บักหลายเลยญี่ปุ่นน่ะพี่น้อง เต่าก็โคตรหลายเต่าแล้วก็ตะพาบน้ำ เต่ากับตะพาบน้ำน่ะย่างหลายเลยนะครับผมบอกไปเลยอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผม ตะพาบน้ำน่ะเวลาผมมาใส่เบ็ดนะผมที่มักมาใส่เบ็ดอยู่น้ำคลองที่เวลามาซิดเบ็ดอะ พวกเนี้ยตับเนี่ยสดๆทั้งที่พี่น้องตะพาบน้ำจะกินดีนะครับผมแต่พวกผมบ่กินเด้ ผมบ่กินปล่อยนะครับผมพี่น้องเป็นอู้มันเป็นยังไงบ่ตึ๊ดๆจริงเหรอเฮ้ยเพราะเราหนักนะขี้เดียว <laughs> มันจะมีปลาดุกปลาอีหยังอู้ปลาไหลยะแล้วก็ปลาซิวเข้าปลาซิวแก้วบ้านเฮานะครับผมปลาซิวตัวใหญ่ๆอ่ะ ก็จะมีอยู่ในคลองนี้นะครับผมถามว่าน้ำมันสกปรกน้ำมันสะอาดบ่แต่เฮาเบิ่งด้วยสายตานี่ น้ำมันสะอาดกว่าอยู่น้ำคลองน้ำบ้านเฮาพุ่นเด้นะครับผมพี่น้องมันน้ำจะเป็นน้ำเสียน้ำเขาปล่อยมาจังซี่แต่ว่า เราสังเกตเบิ่งสภาพน้ำเนี่ยมันจะแตกต่างจากบ้านเฮาหลายเด้นะครับผม มันจะแตกต่างจากบ้านเฮาหลายอยู่นะครับผมพี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบใส่กับคลองบ้านเฮาคลองที่นำในเมืองในซี่เวลาพวกผมไปพวกผมก็เคยอยู่ในเมืองมาก่อนเนาะเวลาไปหากินซี่มันจะส่งกลิ่นนะครับผมแต่ว่าอยู่นี่น้ำบ่มีกลิ่นเลยหรือว่าจะลงไปก็ได้นะครับผมน้ำจะเย็นจะบ่มีกลิ่นบ่มีหยังเลยนะครับผมพี่น้องอันนี้รับประกันได้นะครับผม ถือว่าสะอาดอยู่ไปเดี๋ยวเราปั่นจักรยานกลับบ้านเดี๋ยวผมที่ไปสรุปสู่ฟังนะครับผมว่าเดือนนี้ได้โอทีเท่าใดทำงานไปกี่วันนะครับผมพี่น้อง ไปเจอกันอยู่บ้านครับ
ตื่นขึ้นมาต้องสู้กับงาน จะเหนื่อยแค่ไหนไม่มีสิทธิ์บ่นเพราะเราเป็นคน ไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขา โชคชะตาให้มาแบบนี้ ไม่เคยบัดซี่ที่เกิดมาจน จะสู้ดิ้นรน ตราบวันที่ฉันยังคงหายใจ ไม่ได้เกิดมาบนกองทองพ่อแม่ไม่ได้สร้างให้ ไม่ได้สบาย ชีวิตสู้ด้วยตัวเอง
ครับ ฮอดบ้านแล้วครับ ฮ้อน ฮ้อนแต่เช้าเลยว่ะ เบิ่งสวนผักครับผม เดี๋ยวเรารดผักซะก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเบิ่งนำกันว่าเดี๋ยวนี้เฮ็ดงานจักมื้อนะครับผม โอ้ย ลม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 รดผักก่อนครับ เย้กิจวัตรประจำวันหลังเลิกงานครับผม
ใช้ชีวิตแบบ สบายสบาย ไม่ต้องไปแข่งกับใคร มีเท่าที่กิน ยินดีกับสิ่งที่เรามี ภูมิใจกับสิ่งที่เราหามาได้ เท่านี้ก็มีความสุขที่สุดแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปสรุปนำกันว่า เดือนนี้เป็นจั่งใด ผมคือเป็นเมื่อยๆจั่งซี้วะพี่น้อง เป็นลอยๆจั่งใด เป็นเมื่อยๆเป็นลอยๆเป็น บ่ทรงบ่ส่วง เป็นจั่งซี้มันต้องถอน <laughs> เดี๋ยวมาสรุปเบิ่งนำกันนะครับผมว่าเดือนที่7ของปี 2024 นะครับผมเฮ็ดงานไปจากมื้อนะครับผมพี่น้องเราได้ OT เท่าใดนะครับผม อันจะเป็นปฏิทินโรงงานนะครับผมพี่น้อง เดือนที่7นะครับผมนี่เดือนที่7ทำงานไป23วันนะครับผมพี่น้องเฮ็ดงาน23มื้อ ได้กะดึก1 1 2 3ได้กะดึก13มื้อนะครับผมพี่น้องนี่ทำงาน23วันกะดึก13วันแล้วก็ได้ OT อยู่ที่ 41.75 เต็มเปี้ยเลยสำหรับเดือนนี้เนาะเพราะว่าหัวหน้าบ่ให้เกิน42นะครับผมพี่น้องอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผม 41.75 นะครับผมสำหรับ OT เดือนที่7ของปี 2024 ทำงานไป23วันได้กะดึก13วัน OT 11.75 เดี๋ยววันที่ 15 เดือนสิงหา เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนำกันว่ามันสิได้เท่าใดนะครับผมพี่น้อง หลังจากเหลือหักแล้ว ซื้อสิ่งซื้อของแล้ว เอาไว้อยู่ไว้กินเจ้าของแล้ว สิได้ส่งบ้านจักบาท แล้วก็บวกกับโบนัสพร้อมนะครับผม สิได้เท่าใด เดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปสู่เบิ่งนะครับผม แต่ว่าเดือน 8 นี่มันก็สิตรงหยุดยาวพี่น้อง แต่ว่าสลิปน่าจะบ่ได้เทื่อ สลิปน่าจะได้หลังจากเฮ็ดงานเนาะ นี่ครับผม เดือนนี้ มื้อนี้วันที่ 1 วันที่ 1 สิงหาแล้วบ่ครับผมพี่น้อง เฮ็ดงานอีก 2 คืนนี่ แล้วก็เฮ็ดงานอีก อาทิตย์หน้าเข้ากะเช้า แล้วก็หยุดยาวเลยพี่น้อง หยุดตั้งแต่วันที่ 10 นะครับผม ถึงวันที่ 18 เฮ็ดงานอีกทีวันที่ 19 เข้ากะดึกพร้อมนะครับผม สำหรับเดือน 8 หยุดงานจักมื้อ 2 4 6 8 หยุดงาน 9 มื้อนะครับผมพี่น้อง โอ้โห สิไปเฮ็ดหยังประเทศนะ นอนตากแอร์อยู่ห้องซื่อๆ โคตรฮ้อนเลยเดือน 8 เนี่ยครับผม บอกไว้โลดนะครับ บ่รู้ว่าสิไปหาถ่ายคลิปอีหยังนะครับผมพี่น้อง เฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้แหม แนวกินบ่ต้องเฮ็ด เฮากินน้ำพริกกากหมูเลยนะครับผม นี่ เฮ็ดไว้เหลืออยู่สองกระปุกครับ นี่ ห่อเมื่อคืนนี้ก็ห่อไปกินกระปุกหนึ่งนะครับผม บ่ได้ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิถ่ายคลิปสู่เบิ่งนะครับผมว่าช่วงพักเบรกเที่ยงคืนกินข้าวอยู่โรงงานนะครับผม บรรยากาศสิเป็นจั่งใด แต่ส่วนมากผมบ่กินโรงอาหาร ผมจะกินอยู่ในแผนกเลยนะครับผม โรงอาหารกะดึกเขาบ่เปิดแอร์พี่น้อง ผมจะกินอยู่หลังเครื่องคือเก่า แต่ว่ามันมีตู้แอร์อยู่สองตู้เนาะ หลังเครื่องเฮ็ดงานผม ผมก็นั่งสบายเย็นเซยๆ <laughs> เอาซั่นละเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิประมาณนี้แหละนะครับผม ก็เป็นคลิปอัปเดตโอที แล้วก็สิ้นสุดเป็นคลิปสุดท้ายของเดือนกรกฎานะครับผมพี่น้อง หรือว่าเดือน 7 ของปี 2024 ก็มาสรุปสู่พี่น้องฟังนะครับผมว่าเดือน 7 นี่ได้โอทีไปเท่าใด เฮ็ดงานไปจักมื้อ ได้กะดึกจักมื้อนะครับผม ก็ตามที่ผมเว้าสู่พี่น้องฟังนั่นแหละนะครับผม เดี๋ยววันที่ 15 เดือนสิงหาค่อยมาลุ้นกันนะครับผมว่าเงินเดือนออกมาแล้วสิได้เท่าใด อิหยังจั่งใดนะครับผม ซื้อสิ่งซื้อของแล้ว เอาไว้อยู่ไว้กินเจ้าของแล้ว สิเหลือจักบาท สิได้ส่งบ้านเท่าใด คิดเป็นเงินไทยแล้วมันสิเป็นจักบาท เดี๋ยวผมสิมาถ่ายคลิปสู่ฟัง แต่ว่าขอบอกไปก่อน งดดราม่าเรื่องเงินเดือนอีหยังกันนะครับผม อันนี้ที่ถ่ายคลิปซื่อ อันนี้ที่ถ่ายคลิปนี่ก็คือว่าอยากให้คนที่กำลังอยากมาเฮ็ดงานในญี่ปุ่น อยากให้เห็นอีกหลายมุมมองนะครับผมว่ามันคือบ่ มันเป็นจั่งใด จั่งผมเว้าสู่พี่น้องฟังหลายๆคลิปนะครับผม เอาซะละเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวอาบน้ำอาบท่ากินข้าวนอนพักผ่อนสักก่อนนะครับผม จั่งใดแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ผมนำแน่ ผู้ใดสงสัยอิหยังอยากถามอิหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผม ม่อนซังชาแนล พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นอนหลับฝันดีครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมนำแน่เด้อครับผม ไปละ บ๊ายบาย